อ๋อ ว่าแต่เขาอ่านให้เลยเนี่ยไหนลองใช้ดูสิโอ้ มันคือระเบิดเวลานี่นา อ๋ออย่างนี้ข้างล่างก็สวยดีฮะ มันก็ใช้คนเลยนี่ อ่ะไม่นะเพื่อนเรา เราโดนไปด้วยปาด ฉันนึกออกแล้วว่าต้องทำยังไงใช้นี่ไงล่ะ แล้วชาติไหนจะขุดถึงเนี่ย นายต้องตายฮ่าฮ่าฮ่า อะอะไรนะไอ้เพื่อนสกิป ทีวีมันกำลังจะวากมา ฮ่าฮ่านายตายให้หมดนาย
หยุดเวลา เวลามันจำกัดนะรีบๆไปจัดการเดี๋ยวนี้
โอเคได้เลยนี่ นี่ แล้วก็ นี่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  นี่ฮ่าฮ่า แล้วก็ต่อยไปอีกที ฮ่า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 ตาย โอ้ดีกว่าฮะ ฮ่าเดี๋ยวต้องตาย เฮ้ยนายเป็นไรเนี่ยนายต้องเสียเหรอ เฮ้ยฉันจะช่วยนายได้เฮ้ยฉันจะช่วย แน่ๆมาเสร็จทำไมมันถอนเยอะจังเลยชนะ เอ้ยนี่ เอ้ย ไปในทางสิโอเคเดินเข้าไปดีกว่าอ๋อน้ำมันไททันของแม่นี่ทำไมสภาพดูไม่ได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่านายต้องตายฮ่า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  เตรียมตัว ได้ อะไรนะแค่นี้เองจะมา เออ อ่ะอ่ะ เออ เออเอออ่ะ อ่ะอ่ะ ฉันมาช่วยแล้วเนาะอ๋อขอบใจจ้า เพื่อนเขาไม่ให้อันนี้มาน่ะ อ๋ออันนี้อ๋อ ได้ มันน่าจะเอาไปช่วยโคกแมงนะ เตรียมตัว เริ่มเลย ทำไมมันพังอ่ะ ฮ่าฮ่าเสร็จฉันเด้อจ้าฮ่าฮ่าฮ่า พังทำลายฮ่าฮ่าฮ่าอะใครบ้าอะ ฉันมาจัดการนาย อ่ะฮะไม่มีทางหรอกฮ่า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  เอ้ยนี่ฉันมีอันนี้นะเออฉันก็ป้องกันได้ นี่ฮ่าฮ่า โดนแบบนี้เผา ดูดมาเออทำไมมันดูดไม่ได้ เออ นายไม่รู้หรอกว่าเลนมัน แพ้ไฟน่ะ นี่ เออเออเออ ฮ่าเสร็จสิ้น สวัสดีครับเมล่า ฮะแล้วเขาแมงอ่ะอ๋อเดี๋ยวยกไปเองอ่ะนี่ ลึบ สกิปปี้ตัวอะไรเนี่ย เออฉันไปจัดการได้เออ นั่นใครน่ะ หวัดดีสปีกเกอร์วูแมน หวัดดีค่ะ เอ้ย ออกไปดูข้างนอกสิ เออสถานการณ์ข้างนอกเป็นยังไงเนี่ย ฮะเดี๋ยวไปดูดีกว่า แต่ช่างคำเล่าสู้กับดิวแมนกันเหรอ โอ้โหงั้นไม่มีทางจะมาแพ้ให้สิ่งนี้หรอก เออก็มาสิฉันไม่กลัวนะฉันมีค้อนนะ งั้นต้องเจอแกงกาของฉัน แล้วก็เจาะลงไปอีกที ฉันจะต้องขึ้นได้ ขอให้ได้ ไอ้บังอาจมากนะ เจอมาแล้วจ้า โอ้ย นี่ ช่วยแล้ว เฮ้ยเพื่อนเราหามาเร็วหามาเร็ว หาพอสิว่ามันอยู่ไหนเร็วเร็วเร็วนี่ไงนี่ไง เสียบไปเลย อ่ะหนีได้ค่ะ หาทีนี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว เออ เอาขอกลับบ้านไปแล้วนะบ๊ายบาย ถ้าท่านคาเมล่าแมน เอาไลฟ์ไป โอ้ไม่ต้องเอาอะไรให้ฉันหรอกทุกสิ่งที่อย่างมันเกิดขึ้นด้วยตัวฉัน ฉันไม่น่าทำสิ่งนี้ลงไปเลย อืมหืมหืม เออถ้าเขาแมนเหรอ นี่น่ะนี่น่ะสกิปปี้บวกทุกคน นี่นี่แน่ อ๋อน่า ฮะ อะไรนะ เฮ้องั้นเอานี้ออกดีกว่า นี่เสียบปาก นะฮะ ก็คือสุนัขเวฟเอาไปค่ะ ใครยิงมาน่ะ อ๋อ ตัวนี้นี่เอง รู้แล้วว่าใคร มานี่เลย ฮ่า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  ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฮะ ใครมาน่ะ อ๋อ Skibidi นี่เนี่ย มันป้องกันได้งั้นเหรอ งั้นเจอพี่ใหญ่ของฉันไป โอ้ยน้อยนั่นน่ะ ต้องตาย อ่าฮ่าฮ่า โอ้ เออโน่นโน่นโน่น Skibidi มันอยู่โน่น เออฉันจะไปทางโน้น นายไปทางนี้นะ ได้เลย โอเค เดี๋ยวไป โอ้ อ๋อคือมันมีดีมันมาเยอะกันเหรอ นี่นะ นี่นะ นาฬิกาก็นี่ เอากดไลค์ดีไลค์แล้วก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้จะว่า หน่อยน่า Skibidi เอ้ยนะ ไปกันนะกันเร็วไปกันเร็วไปกันเร็วเนื้อ ฮะ อะไรน่ะ อ๋อเสือเดี๋ยวฉันทำให้นะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนอันนี้ด้วย หานี่ต้องทำแบบนี้นะเนี่ยอ่ะ เสร็จแล้วอ่ะเอาไป โอ้ โน่นนั่นไงข้างบนเราขึ้นไปกันเถอะเออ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  โอ้แล้วก็ดูแย่มากเลย เออ เออพี่ชายฉันอยู่แบบเขาทำอะไรกันอยู่น่ะอ่ะ Skibidi มีเหรออ่าอ่า อ่าดูตรงตัวเอออ่า เออ อ่า ไอ้มาสวนี่โดนนี่นะนี่ฮ่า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  อ่าฮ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 ่า นี่ฮะ โอ้พี่ชายท่านดีแมนโคตรตึงเลย ฮะ นั่นมันที่หลบหนีนี่นานไหนลองเข้าไปดูสิ เออ ฉันไม่ยอมหรอกนะ น่ะ โอ้ มันอะไรอยู่นะเออนะ เออ เฮ้ยเพื่อนเราดูว่าได้ทันอ่ะ เออเราเข้าไปกันดีกว่า เออ นั่นมัน Skibidi นี่เนาะ งั้นเราจะเริ่มเลยนี่ นี่ เดี๋ยวต้องตายแล้ว อ่ะ แน่น่ะเฮ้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  อะไรล่ะ วิ่งเข้าไปดีกว่าเพื่อน เออ เออเออ นี่มันที่นี่ที่ไหนเนี่ย อืม เดี๋ยวต้องต่อย เออ ขอโทษนะเพื่อน เราต้องทำสิ่งนี้นะถ้านายอาจวันสิ้นโลกของ Skibidi นายจะต้อง ตาย และนายด้วย นี่ นี่ค่ะ นายก็ต้องตายอีกคนอ๋อไอ้มันยัดอ๋อ